สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นตอนที่ 5 แล้วนะคะ สกีที่ Salen Sweden วันนี้ก็จะมาดูหลานอิซาเบลหรือหลานอิซซี่ เรียนสกีอีกนะคะ แล้วก็ ตอนท้ายๆก็จะมีมาสคอตเรนลี่ มาพบเด็กๆค่ะ ติดตามกันนะคะ นี่ค่ะ ผู้ปกครองก็มาส่งเด็กๆ ก็คุณครูก็ใส่ชุดสีแดงนี่นะคะ ก็มารับเด็กๆในกลุ่มของตนเอง วันนี้ก็เรียนเกือบจะวันสุดท้ายแล้วค่ะ การเรียนส่วนใหญ่จะเรียนช่วงเช้านะคะ นะคะครูผู้สอนก็มารับเด็กๆ กลุ่มนี้ก็มีประมาณ 5 คนค่ะ ครูพาเด็กๆขึ้นแท็กไปนะคะ ที่ลงมานี้กางเกงสีชมพู นั่นคือหลานอิซซี่นะคะ เนี่ยค่ะมากับเพื่อนๆ พอขึ้นแท็กไปแล้วก็จะไถสกีลงมา แล้วจะขึ้นไปอีกนะคะ แล้วแต่ครูจะสอน อะไร ชุดสีแดงนี่ค่ะ คือครูที่ฝึกสอนนะคะ ที่สอนเด็กๆนะคะ อาจจะสอนผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ เด็กที่ฝึกนะคะ จะเข้าตามช่องสีแดงๆ แล้วก็ นั่ง สกีสไลเดอร์ ตอนนี้ไม่รู้เรียกอะไร <laughs> ก็ขึ้นไป ครูจะนำครูใส่ชุดสีแดงนะคะ จะนำไป แล้วอยู่ตรงจุดไหน แล้วก็ ถึงจุดไหนที่ครูเขาให้ หยุดก็เด็กๆก็ลงตรงจุดนั้น แล้วก็คุณครูก็จะ เล่นสกีลงมาเด็กๆก็ตาม บรรยากาศรอบๆวันนี้ค่ะ อากาศดีมาก นี่เป็นรถที่เจ้าหน้าที่ใช้ขับบนหิมะนะคะ มันจะไปได้เร็วกว่าที่จะไถไปด้วยสกี ก็ตรวจความเรียบร้อยหรือกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรนะคะ รถนี้ก็จะตรวจไปทั่วบริเวณที่เล่นสกี Salen นะคะ นี่ค่ะกรุ๊ปเรียนของหลานอิซซี่ลงมานะคะอิซซี่นำเบอร์1ค่ะกางเกงสีชมพูเข้มๆนะคะ ตามครูสอนสกีลงมาแล้วค่ะ หลานอายุ6ขวบนะคะ มีเด็กกว่า6ขวบก็สามารถเล่นได้นะคะ มีเพื่อนล้มทางขวามือค่ะคุณครูเข้าไปช่วยนะคะ พอเรียนจบแต่ละวันคุณครูก็ให้มารวมตัวกันนะคะก็คุยกับเด็กๆนิดหน่อยแล้วก็เลิกเรียนในแต่ละวันแต่ละวันเรียนครึ่งวันนะคะ เรียนประมาณ1ชั่วโมงนะคะช่วงเช้าค่ะ
Tack och adjö. Vattenväxlarna! Woo! Snyggt ju! Grymma ni har varit, gänget! Så får mamma och pappa ta västen och syns vi imorgon.
ตรงนี้ก็มาชมบริเวณทั่วๆไปนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ย สวยเป็นรีสอร์ทที่สวยค่ะที่ Salen เนี่ย แล้วก็มีที่เล่นสกีเยอะมากเป็นภูเขาภูเขาเลย ก็มาชมความสวยงามนะคะ วันนี้ก็มีมาสคอต Valle นะคะก็มาพบเด็กๆนะคะ เพราะว่า เรียนถึงพรุ่งนี้ก็จบคอร์สแล้วก็ก่อนจบ1วัน Valle ก็มาพบเด็กๆทักทายเด็กๆชอบมาก
Vad var det vi skulle göra för att få medaljer?
Vilka får medaljerna då? Alla skit! Men hur funkar det om man bara får en medalj? Magiska! En medalj växer och blir fler. Hur växer medaljerna?
Lyssna på skidskolelärarna, exakt. Hörrni, är det någon som vill ha en high five av Valle? Ja! Nej, det var ingen som ville, Valle. Är det någon som vill ha en high five? Ja! Alla sträcker ut en hand då. Där då, Valle.
แวลลี่มา high five กับเด็กๆนะคะ ก็เดินเป็นวงกลมค่ะ เด็กยืนรออยู่ ตรงนี้ดูคุณยายหัดสกีนะคะ คิดว่าง่ายๆไม่ง่ายเลยค่ะ จะสำเร็จหรือเปล่าหนอ จบตอนที่ 5 นะคะ สกีที่ Salen Sweden ติดตามช่องเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ